ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดพรามณีพระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตรประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อน้อมเกล้าถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2565 โดยมีพระราชภูมิคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระมุนีนายกเจ้าคณะจังหวัดนครนายกพร้อมคณะสงฆ์ นายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจเข้าร่วมในพิธี โดยการจัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจังหวัดนครนายกตามที่มหาเถรสมาคมมีมติให้ทุกวัดทั่วประเทศจัดพิธีทอดผ้าป่าในช่วงระหว่างวันที่ 13 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นการสืบสานพระบรมราชปณิธานในการส่งเสริมการศึกษาพุทธศาสนาจากสถาบันพุทธศาสนาภายในประเทศ เพื่อนำรายได้สมทบทุนโครงการเล่าเรียนหลวง โดยยอดเงินทำบุญจากคณะสงฆ์จังหวัดนครนายก 2 นิกายจำนวน 228,860 บาท ยอดเงินทำบุญจากส่วนราชการและประชาชนจำนวน 210,000 บาท รวมยอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยของจังหวัดนครนายก รวมจำนวนทั้งสิ้น 438,860 บาท เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่ รายงาน นายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยของจังหวัดราชบุรีประจำปี 2565 ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สนับสนุนและเผยแพร่การดำเนินงานของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ในพิธีมีพระปิฎกโกศลเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเจ้าวัดวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามและพระปิยทัตศรีเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเจ้าอาวาสวัดอมรินทรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธี สำหรับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประกอบไปด้วยทุนการศึกษาในประเภทต่างๆได้แก่ทุนศึกษาบาลีระดับปริญญาธรรม 6-9 ประโยค ทุนระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกด้านพระพุทธศาสตร์ทุนหลักสูตรอบรมพระนักเทศน์ทุนหลักสูตรอบรมพระวิปัสสนาจารย์และทุนหลักสูตรอบรมพระธรรมจาริกอันเป็นโอกาสศึกษาพระปริยัติธรรมและพระธรรมอย่างลึกซึ้งและแตกฉานเพื่อเป็นหลักในการจรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไป สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน วันนี้นายเศรษฐวุฒิวงศ์เลอวุฒินายอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนำทีมไปพร้อมตำรวจภูธรบ้านสร้างทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฝ่ายปกครองสมาชิกอส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตำบลบางแตนบริเวณโครงการพัฒนาสวนพระองค์ตำบลบางแตนเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนแผนงานการประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดสู่ชุมชนต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ทั้งนี้ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบ้านสร้างได้แบ่งปันองค์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดตลอดจนพิษภัยของยาเสพติดในระดับต่างๆ เจ้าที่ตำรวจสภ.บ้านสร้างยังได้ชี้ให้ประชาชนเข้าใจว่าหากมีบุตรหลานหรือคนที่ห่วงใยเป็นผู้เสพสารเสพติดควรเร่งพูดคุยทำความเข้าใจให้เข้าสู่ระบบกระบวนการบำบัดรักษาแบบสมัครใจเพื่อให้ได้รับการฟื้นฟูและบำบัดรักษาให้ผู้เสพสามารถกลับคืนสู่สังคมได้เป็นปกติ โดยนายอำเภอบ้านสร้างยังได้กล่าวถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงในการเข้าร่วมโครงการอำเภอบ้านสร้างสีขาวร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดซึ่งถือเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ และที่สำคัญคือพลังและความร่วมมือของภาคประชาชนและชาวบ้านสร้างทุกคน อลงกรณ์ คุณกิติมานนท์รายงาน กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่มีชายคลุ้มคลั่งจากยาเสพติดถือมีดเดินเข้าไปย่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ทำเอาสร้างความตื่นตกใจทั้งครูและเด็กเล็กในศูนย์เนื่องจากเกรงจะเกิดเหตุร้ายซ้ำรอยเหมือนกับจังหวัดหนองบัวลำพู ขณะที่ครูรีบอพยพเด็กตามที่เคยฝึกซ้อมแผนรับมือเอาไว้เพื่อความปลอดภัยก่อนที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและเข้าระงับเหตุ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ทราบว่าชายคนดังกล่าวคือนายกองพลหรือนายหมิงแซ่ล่าอายุ 30 ปีเป็นชาวบ้านโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งคล้ายกับหลอนยาบ้าโดยก่อนหน้านี้ได้ก่อเหตุใช้มีดตีหัวแม่ของตนเองจนได้รับบาดเจ็บจากนั้นยังเดินกลับไปเผาบ้านตัวเองจนวอดทั้งหลังมาแล้ว ต่อมาชายคนนี้ได้ถือมีดไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโนนสุวรรณเนื่องจากจะไปตามหาลูกชายวัย 4 ขวบ แต่ครูในศูนย์เกรงจะเกิดอันตรายเนื่องจากอยู่ในอาการหลอนยาและถือมีดไปด้วย นางสาวประกายกัมพูชาติครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโนนสุวรรณเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นว่า ก่อนหน้านี้ทางศูนย์เด็กเล็กได้รับนโยบายกรอบในการป้องกันเด็กไว้แล้วคือหลังจากผู้ปกครองเด็กมาส่งบุตรหลานก็ได้ล็อกทุกจุดของศูนย์เด็ก โดยช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนที่มาเรียนประมาณ 50 คนจากทั้งหมด 90 คนกำลังซ้อมฟ้อนเพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงได้มีผู้ปกครองหลายคนวิ่งมาบอกว่ามีนายหมิงจะบุกเข้ามาที่ศูนย์เด็กเล็กและถือมีดมาด้วยจึงได้ให้เด็กขึ้นไปบนชั้น 2 พร้อมกับล็อกประตูทุกจุดส่วนเด็กก็ยังไม่ทราบว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็ตามแต่ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นมากเพราะเคยเห็นแต่จังหวัดอื่นไม่คิดว่าจะมีเหตุล่อแหลมแบบนี้ในพื้นที่ตน ทางด้านนางสาวสุพิศราศรีงามนายกเทศบาลตำบลโนนสุวรรณได้ออกมาระบุว่าที่ผ่านมาหลังจากมีเหตุที่จังหวัดหนองบัวลำพูได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมแผนไว้ป้องกันเหตุกับกลุ่มที่ติดยาเสพติด ยอมรับว่าเทศบาลทำได้เพียงการรณรงค์และป้องกันผู้เสพยาเท่านั้นส่วนข้อกฎหมายเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายปกครอง แต่ขณะนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่านายหมิงซึ่งมีอาการถึงขนาดนี้เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมไปได้นานขนาดไหน วาทิตแสนทุปีรายงาน นายจำรัสสวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษและรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างเขื่อนราศีสไลด์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ในสังกัด ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บริเวณริมน้ำบ้านห้วยหมู่ที่ 3 ตำบลบัวทุ่งอำเภอศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนใหญ่เป็นสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แก่น้ำดื่มข้าวสารปลากระป๋องและอื่นๆโดยมีประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในบริเวณพื้นที่ติดแม่น้ำมูลด้านเหนือของเขื่อนราศีสไลด์ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสามสายไหลมาบรรจบกันได้แก่แม่น้ำมูลลำห้วยเสียวและลำห้วยทับทันโดยชาวบ้านเข้าร่วมรับสิ่งของในครั้งนี้จำนวน 70 คนทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัย หลังจากนั้นได้เดินทางไปยังบ้านดงแดงตำบลด่านอำเภอศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 50 คน โดยหมู่บ้านดังกล่าวระดับน้ำได้ลดลงแล้วและคาดว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติภายในกลางเดือนนี้ นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปตรวจสอบสภาพอาคารสำนักงานและอาคารที่พักโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและเข้าร่วมประชุมข้าราชการประจำเดือนพฤศจิกายนด้วย บุญทันทุศรีวัน ปฐมพงษ์ทุศรีวัน รายงาน